มึงก็เอามาส่งติล่ะ
มัน มันปู
เขาย่าง มันเฮ็ดคือเนื้อใส่น้ำบ่
เออคือว่ะ
ตำแล้วก็มากรองเอาน้ำมันสิไปอ้อมได้บัดนี้
แซ่บ เนื้อใส่น้ำสิอันแล้วสิปรุงให้ไหมไหม
อ๋อเดี๋ยวจะกินบ่เป็นมันก็อ้วนเขาจะ
แม่ครัวของเรา
เดี๋ยวไปให้เราและล่ะเราจะเฮ็ดหยังก็เรื่องของเราล่ะ
เออ
ถ้าเฮ็ดหยังก็ใส่ระบบซื้อรถเอาแต่สีอยู่เลยอยู่
แขนน้ำแรกก็นี่แขนมาคักเลยโอ้เสียดาย
ตำหุ่งก็แซ่บเด้อเผ็ด
ไปแบกเราเลยไปแบกเราสมติ๊กเขายังไงเขาก็บอกว่าโอ๊ยเขาทำกินเองโอ้เลยก็จะว่าเลย
เออ แล้วอยากแต่เฮาบ่ใส่ชูรสให้
เน้นสุรสเลยนะ
พอเรานี่เขาไปกินจุรสแต่ใส่จุรสนี่ลูกปุ๊บเลย
แม่อยู่แต่ยังว่าฮ้อน
ไปตรวจสุขภาพประจำปีพอเซ้ย
อาจับโอยเห็นไหม จับโอยเห็นไหม
อืมอั่วรั่ว
ตักไปให้หนึ่งที่ล่ะได้ยัง
เอา
อืม
นู่นนี่
เอาใส่ถุงนี่ตัก
เมือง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 
เดี๋ยวก็ทำคลิปก่อน